สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผม IceSeed เกมเมอร์นะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม DeadSpace หนึ่งนะโอ้โหนะฮะและตอนนี้ก็พักเรื่องการสร้างบ้านแล้วก็มาประจนภัย เอ่อไปทัศนศึกษากับไอแซคดีกว่านะฮะในยานอิชิมุระนะโอ้โหไม่น่าไปเลย แล้วตอนนี้ก็ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่แถวนี้นะฮะหลังจากไม่เจอกันนานเราก็จะลองไปกัน โอ้โห เค ใครมันวิปริตวะไอ้สัส
Personal log, Doctor Chalice Mercer. The specimen continues to respond well to my experiments. Its cellular fortitude, not to mention elasticity, is remarkable.
โอ้โหโอ้โห กระสุนเยอะมากครับ
Doctor Kyne, I'm sure, would disapprove.
เดี๋ยวก่อน
But I do not anticipate that issue as the good doctor is busying himself with the marker.
reload กระสุนให้ เรียบร้อยนะ ฮะสี่ เป็น
As if that matters now. He has also succumbed to the same dementia that afflicted the colony.
ใส่ ดี เอ็นเอ
Only yesterday he told me he had spoken to his wife.
ทำอะไรวะโอเค
But Amelia Kyne has been dead for some years.
อุ้ย
That's it, Isaac. Now you just need to...
This has gone far enough.
What
Accept your part in the God's plan.
นี่ยังอยู่อีกเหรอคนขับ ยานเราปะ
Embrace your own extinction.
Warning. Life support system failure on medical deck.
ว้าวว้าวว้าว
The hell was that?
Please evacuate immediately.
Isaac, he's decompressed the entire deck, and I'm being locked out of those systems. All the air has been vented into space.
แปล ไม่ออกครับ
You should be able to bring it back online from the security station, but you don't have much time.
เฮ้ยเชี่ยหรือตั้งเวลา มันแปลว่าอะไรเมื่อกี้ <laughs> ขออภัยได้โง่อังกฤษเล็กน้อยนะเออเยอะเลยแหละ แถวนี้คุ้นๆนะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะจุด บี โอ้ยตรงไปทางนู้นอีกแยะ พวกนั้นไม่โคตรเยอะเลย ต้องเปลี่ยนเป็น ยิง มันเยอะจังวะ กระสุนเยอะ ถึงว่ามันให้กระกระกระสุนมาเยอะจัง ใช้นี่กันนะ โอเคไปไปไป ต้องรีบไปนะ เพราะว่าออกซิเจนใกล้หมด เดี๋ยวมันจะหมดนะ ในห้องนี้มันมีนั่นนะกูว่าแล้ว อุ้ยเชี่ยหูมาอย่างเยอะ มาไปทางไหนไปทางไหน ว้าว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  โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง อุ้ยอุ้ยอย่างเยอะ เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง ยาหมดครับยาหมด เชี่ยแม่งคลอดลูกเอาเชี่ยนั่นโอ้ โหมาถึงกูตายเลย ข้ารู้ว่าเจ้าต้องมาเอ้ยอย่า เฮ้เฮ้ยมึงฆ่ากูชาติที่แล้วใช่ไหม ตัวจะพึ่งหมดจะพึ่งหมด เฮ้เฮ้อ่า เฮ้ยแม่งเอ้ย ชาติที่แล้วแม่งฆ่ากูยับเลยเนี่ยตรงนี้แหละโคตรน่ากลัวเลยเบย เหี้ยเนี่ยไม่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  ยิงดิ ทำไมไม่ยิงวะ เชยโอ้โหโอ้โห ยิงช้ามากครับ โอ้ยโอ้ยเยอะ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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ยกระสุนหมดหมดเลยฮะ ตอนนี้นะไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว ออกซิเจนใกล้หมดแล้ว โอ้ไม่เล่นน้ำแม่งเจอศึกหนัก เดี๋ยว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  ขอใช้ออกซิเจนกันนะ โอเค ว้าว shit ฉันเห็นตัง ฉันเห็นกระสุนมากกว่าฉันไม่เอาแล้วฉันไปแล้วฉันไปแล้วฉันจะไม่ยุ่งแล้ว เฮ้ยฉันรอดแล้ว เยี่ยมครับ ตอนนี้นะเรากำลังดูเดือดมากอุ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เด็กเป็ดเด็กเป็ดเด็กเป็ด อุ้ยไม่ยุ่งแม่งเลยเด็กบงเด็กเป็ดเดี๋ยวออกซิเจน ไปไหนต่อไปไหนต่อ ดูนะดูนะ เฮ้ยออกซิเจนเย้ ว้าว โอเคฮะแม่งมา
You've got everything you need to make the poison.
โคตรน่ากลัวเลย เค
Now get back to the chemistry lab.
Whatever you're going to do, do it fast. Can hardly breathe in.
You're cutting out, Hammond.
เอ่อกล่องพยาบาล เราจำเป็นแล้วแหละ
I'm gonna try to switch over.
ดีเนี่ยเอา
Shit! I lost his signal.
ไอ้นั่นเอาไว้
I'll continue scanning for his location.
อะไรมาใหม่ วะ
You have to get that compound mixed.
มีอะไรมาใหม่ไหมไม่มีนะ กระสุนหมดนะฮะกระสุนหมดแล้วก็ เราต้องทำการขายของไอ้เช่นนี้ขายไปนะฮะปึ๊บ ปึ๊บโอเค เรามีกระสุนในนี่เยอะไปแล้ว เอาพยาบาลมานะฮะพยาบาลไว้เลย ไม่เซลโมปึ๊บ โอ้โห เล่นไม่ค่อยหมด ผมว่าเนี่ย ผมว่านี้ดีกว่านะฮะ มันเต็ม เดี๋ยวเราต้องจับระบบปืนให้เรียบร้อยก่อนนะเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ถ้านั้นก็จะแปลว่ามันมันต้องมีเอ่อกระสุนกระสุนเยอะกว่าใช่ปะ เอาละอันนี้แล้วกันนะ โอเค เราจะมา reload ก่อนนะฮะ reload แป๊บ reload อุ้ยกระสุนแบบหายากมากอะตอนนี้ คือหมดเกือบทุกอย่างครับ แล้วก็ช่องเก็บของก็แม่งมีอย่างเยอะ เดี๋ยวขอ save แป๊บนะฮะโหไม่ไหวเลย ไม่อยากจะวิ่งแบบไอ้เมื่อกี้ ไม่ได้เล่นมานาน แม่งพอมาเล่นทีนี่จัดเต็มมาเลย เบาๆหน่อยก็ได้บางทีนะ มาไส้แตก มา มาเลย กล้าเปล่า โอ้อย่ามานะ ผมไม่กล้า ใครแม่งกระซิบวะ โอ้โหดูรอยเลือดสิครับ นี่ทางเก่าใช่ไหม สบายใจได้เพื่อน โอ้โหประตูแดงนี่แม่งไม่ค่อยจะมีอะไร โอ้ย โอ้โถ <laughs> ดวกเอ้ย จะจะงับกูอีกวะเนี่ย
I've got more intel on the atmosphere.
โอ้โห เมื่อกี้หืม
A survivor's report says a massive creature entered the hydroponics deck from outside the ship. That's when the air quality began degrading.
ตั้งใจเจ๊งสิบ ห้านาทีพอละแม่
The survivor called it the Leviathan.
เนี่ยใจเย็นนะ อ่า อ่า โอเค สิ่งเหี้ยอะไรกัน น่ารักกับมึงอ่ะ น่ารักเหรอทำตัวแอปแบลเหรอ โอ้โห แอปเยอะด้วย แม่งมาเป็นแอปพลิเคชันเลยฮะ เออ เออ ไป เออ เออ มีความเปลืองกระสุนยังยิ่ง ยิ่ง ยิ่ง อ่า พรุ่งนี้ต้องเจออย่างนี้นะ แล้วกระสุน กระสุนแค่ โอเค จะได้ไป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 กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย ก่อนนะ ไปทางไหนนะฮะ ต้องไปทางเดิมนะครับ โอเค โอเค แต่บ้านเรารักรออยู่ แต่รัก รักหรือเปล่า ใช่รักไหม รักแท้หรือเปล่า อย่านะ โอเค ห้องนี้ยังค่อนข้างจะสะอาดอยู่พอสมควรนะ โอ้โห ยกเว้นมีไอ้เหี้ยนั่นอยู่นะ ดี เอ็น เอ ของไอ้ไอ้บ้านนั่นนะฮะ
Processing request. Please stand by. Final mixing complete.
เรียบร้อย โอ้โห
Please remove the capsule.
เยี่ยม
Let's hope that poison works.
ดี เอ็น เอ ของไอ้ตัวไอ้ ตัวที่ไม่มีวันตาย
Head back to the tram station and get up to hydroponics as fast as you can.
ครับ
Still no response from Hammond, so be careful. There's no telling how contaminated that deck is.
ว้าวว้าว
I'm beginning to truly admire your spirit, misplaced as it may be. I think, I think you should see the whole plan.
ตอนนี้ ไอ้ ซิ่งเฉยเฉย
You should not spurn the hive mind's offerings.
ก็บ่นอะไรก็ไม่รู้นะ
You deserve to witness that at least.
โอเคไปห้องนู้นได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวต้องไปห้องนู้นเลยเร็ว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 กลัวไอ้สัตว์กลัวมากด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าไม่มีนะโอ้สบายใจได้ เฮ้ยตรงนี้อ่า โอเคฮะอย่างน้อยก็ได้ตังค์มาหนึ่งทีนะ เราจะมา save กันตรงนี้ก่อนนะครับแหม ผ่านเรื่องแย่ๆก็ต้องเจอเรื่องดีๆบ้างนะฮะ เดี๋ยวต่อไปพอเจอเรื่องดีๆไปสักประมาณสองวินะฮะเรื่องแย่ๆตามมาเป็นสิบเลย <laughs> โอ้ shit โอเคอย่างไรก็ได้ตังค์ไว้ กระสุนนะฮะ เดี๋ยวต้อง reload กระสุนให้เรียบร้อยก่อนนะฮะเดี๋ยวช่องสามโอเค reload คลิกๆโอเค ต้องอัพนี่ให้แรงแรงแล้วแหละ โอ้โหดูห้องเชี่ยนั่นแม่งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเจอ
Perhaps now you will understand.
อะไรบ่นอะไร
The work I have done must continue, will continue.
โอ้ยอย่างเยอะแม่งแช่แข็ง
I, Doctor Charles Mercer, shall serve as the catalyst to the salvation of our species.
อะไรอะ
These specimens will return to Earth with me. I will spread their divine glory across the entire planet.
บ่นอะไรด็อกเตอร์
My creation. Embrace the inevitable.
โอ้มันขังมันเอ้ยเชี่ย Oh my god Oh shit อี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  ผมว่าห้องนี้ต้องมีอะไรบางอย่างแน่เลยฮะเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เร็ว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 เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว มึงยังอุตส่าห์เข้ามาได้อีก แช่แข็ง เอ้ย เกิดอะไรขึ้นนะมันเกิดอะไรขึ้น โอ้โหแม่งมาเป็นสิบเลยคราวนี้อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เราต้องทำการ โอ้ shit ใช้เทนนิสแล้วก็แช่แข็งไอตัวยักษ์นะฮะ ว้าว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  ยิง ไอ้ลูกกระโปกลูกกระโปก ว้าวชอช เดี๋ยวต้องทำการแช่แช่แข็งไอ้ลูกกระโปกนั่นก่อนนะฮะ นั่นไงอุ้ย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  มาน้องหนูมา เดี๋ยวล่อไปทางนู้นก่อนนะล่อมา มา มานี่ มานี่ อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้แหละ เร็ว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 ไปแช่มัน เร็วดิ ประตูรีบเปิด ยาย yes <laughs> เรียบร้อยนะฮะ
Cycle successful. Transporting patient.
นี่ ส่งมันไปแช่แข็งเลยนะฮะ ส่งไปดาวอังคารซะอีบ้าเอ้ย เชี่ยนี่อะไร
Let's just hope that's the last we see of that thing. I've managed to override Mercer's lockdown.
โอ้
There's a secondary tram station nearby, and you can take it to hydroponics.
ไป ไหนแก ฮะ
Let's just hope there's enough time.
โอ้ชิบหายแล้ว <laughs> ไปไหนก็ไม่รู้นะเนี่ยเฮ้ย ต้องเอาชีวิตรอด เอาชีวิตรอดให้ได้นะ เดี๋ยวใกล้จะจบ part แล้วนะครับ เดี๋ยวเจอจุด save ปุ๊บก็ตัดเลยจะดีไหม ดูดูทาง ทางสว่างเนี่ย ไม่ไม่เคยมีอะไรราบรื่น ดูดิทางยาวด้วยสัตว์ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินนะจ๊ะ ใจเย็นนะจ๊ะ ใจเย็นนะจ๊ะ เหรอ เฮ้ย หมด mission แล้วนี่ เย็ด เย็ดเคน เย็ดเคน หาของตรงนี้ อุ้ย สัตว์ ตกใจครับ เอ่อ chapter แล้วครับ ไป chapter ที่เท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวลองไปดูสิ โอเค ปึ๊บ ขึ้นรถไฟไปนะ ไปที่ส่วนไหนดี Chapter five complete นะฮะ ต่อไปก็เป็น chapter หกนะฮะ โอเค save แล้ว ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ถึงเวลาจะผ่านไปเร็ว แต่ก็ แต่ก็ดีสำหรับผมนะ ผมกลัว <laughs> ก็คลิปหน้าก็ไปเจอกับ chapter ที่หกนะฮะ ใน part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ โอเค บ๊ายบาย วู้ฮู้ฮู้